ลูกค้าอยากจะได้เค้กวันเกิดให้ลูกสาวนะคะ เป็นเค้กชาไทย ส่งแบบมาให้ดูนะคะ บอกว่าอยากได้ประมาณรูปนี้ ถ้าตามรูปเลยเนี่ยเค้กเขาจะแต่งด้วยดอกไม้สดนะคะ แต่ว่าแม่ละเมียดก็เลือกที่จะถามลูกค้าก่อนค่ะว่าลูกค้าอยากจะได้ดอกไม้สดตามแบบในรูปเลยไหมคะ หรือว่าอยากจะได้ดอกไม้จากบัตเตอร์ครีม และคำตอบที่ได้นะคะ ก็คือตามคาดค่ะ เพราะว่าลูกค้า 99% ของแม่ละเมียดนะมักจะบอกแม่ละเมียดว่าแม่ละเมียดเลือกเลยค่ะแม่ละเมียดว่าแบบไหนสวยเอาเลยโอเคค่ะสิทธิ์นั้นเป็นของเรา <laughs> แม่ละเมียดก็เลยตัดสินใจว่าเออใช้ดอกไม้สดตามแบบในรูปนั่นแหละน่าจะสวยดีค่ะ และแน่นอนว่าเค้กชาไทยของแม่ละเมียดนะคะ ก็จะต้องมีไส้ชาไทยแบบจุกๆอยู่ข้างใน เวลากินเข้าไปมันจะได้ฟินนะทุกคน แล้วด้านนอกก็คือตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมรสวานิลานะคะ แต่อันเนี้ยเป็นสูตรที่แม่ละเมียดอะลดความหวานลงจากสูตรปกติหน่อยค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าวันนี้เราจะเอามาใช้กับเค้กชาไทยใช่ไหมซึ่งตัวซอสชาไทยอะเขาก็จะมีความหวานอยู่แล้วนะ เราก็สามารถเอาบัตเตอร์ครีมสูตรที่มีมาปรับใช้ให้เหมาะกับเค้กแต่ละแบบได้ค่ะ เพราะว่าบัตเตอร์ครีมตัวเนี้ยคือไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาติอยู่แล้ว เขามีความอร่อยนุ่มละลายในปากไม่เลี่ยนเลยนะบอกเลยว่ามันใช้แต่งเค้กได้ทุกแบบจริง ๆ ค่ะเอาอยู่หมดเลย มีสูตรเนี้ยคือใช้ทำมาหากินได้ตลอดชีวิตจริงๆทุกคนใครสนใจเรียนทำบัตเตอร์ครีมสูตรนี้นะคะ ติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะ ดอกไม้สดที่เราเอามาปักบนเค้กเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมเขาก่อนที่จะมาปักบนเค้กนะ ในคลิปต่อไปแม่ละเมียดจะเอาวิธีการเตรียมดอกไม้สดแต่งเค้กมาให้ทุกคนดูกันนะคะใครอยากดูพิมพ์หัวใจไว้ให้แม่ละเมียดคนละดวงหน่อยนะ